สาวๆ ใครที่บ้านมีสนามหญ้าแล้วเหนื่อยกับการจ้างคนมาตัดทุกเดือน เขาจะบอกของเด็ดมาก อันนี้คือเปลี่ยนจากคนธรรมดา เป็นสาวสายสวนมือโปรใน สาม นาที นี่เลย เครื่องตัดหญ้าไร้สาย FUJIRA แบต สี่ แอมป์สองก้อน ไม่ต้องมีปลั๊ก ไม่ต้องลากสายไฟ ใช้ได้ทุกจุดในบ้าน เดินตัดได้อิสระเลยจ้า หนึ่ง ไม่ต้องง้อผู้ใช้ตัดเองได้เลย ด้ามยืดได้จาก ร้อย ไปถึง ร้อยสี่สิบ เซนติเมตร คนตัวเล็กอย่างเราก็จับถนัด ไม่เมื่อยไม่หนักแค่ สองจุดแปด กิโล สอง. ใช้แบตไม่ต้องเติมน้ำมัน ไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่เลอะมือ ที่เด็ดคือ แบตให้มา สอง ก้อน ใช้ได้ยาวๆ ตัดสนามบ้านทั่วๆไป สบายๆ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีต่อก้อน ตัดเสร็จยังเหลือแบตอีกก้อนไว้สำรองอีก สาม. ไม่ได้มีแค่ใบเดียว แต่ให้มาครบเซตเลย มีใบเลื่อยวงเดือนไว้ตัดพุ่มตัดกิ่ง มีใบมะละกอเหล็ก ไว้ลุยหญ้าหนาๆรากลึก มีจานเอ็นไว้เก็บขอบเก็บงานละเอียด คือเปลี่ยนใบแล้วได้งานครบทุกแบบในบ้าน สี่. มีอุปกรณ์และของแถมมาให้ครบมากๆ ทั้งแว่นตากันกระเด็น ถุงมือทำสวน บังใบและชุดล้อเข็นตัดหญ้า ยังแถมใบตัดมาถึง สาม แบบ และเอ็นสำรองอีกหนึ่งม้วนเลยนะ ยังไม่พอ เขายังให้ถุงเครื่องมือขันเปลี่ยนใบ คู่มือ และใบรับประกัน หก เดือน คือไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มเลยจ้า เปิดกล่องมาพร้อมลุยได้ทันที เขาใช้เองแล้วรู้เลยว่าของดีไม่ต้องแพง เครื่องนี้คือจ่ายครั้งเดียวแล้วใช้ยาวๆ ไม่ต้องง้อช่าง ไม่ต้องจ้างคนตัด ไม่ต้องรอสามีว่าง ใครกำลังหาเครื่องตัดหญ้าคู่ใจอยู่ อันนี้คือคำตอบ รีบกดก่อนของหมดนะ เขาแปะพิกัดไว้ให้ในตะกร้าแล้ว ซื้อทีเดียวใช้ยาว คุ้มทุกบาท สวนสวยได้ด้วยตัวเอง